เราจะมาดูกันนะครับว่าน้ำหอมที่เหมาะสำหรับ Christmas ในปีนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างก็ยังพอใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เสริมบุคลิกหรือว่าเห็นภาพชัดขนาดนั้นเพราะน้ำหอมตัวอื่นนะครับจะใช้ความรู้สึกในเชิงที่เป็นแค่ woody ธรรมดาแต่ตัวนี้พอบวกความเป็นตัวฝาขวดเนี่ยก็จะเป็นสีทองแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ที่น่าสนใจที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับก็จะมีเนี่ยกับเพื่อนฝูงครอบครัวใช่ไหมครับในบ้านอันแสนอบอุ่นของเรากันแล้วก็อยู่ข้างๆกับเตาผิงที่บรรยากาศอบอุ่น สวัสดีครับผมเจมส์นะครับจาก Channel JamesGemz ครับและสำหรับ episode ในวันนี้นะครับเพื่อนๆลองทายกันสิครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาในธีมของอะไรกันและแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเห็นไหมครับสีแดงเพราะงั้นวันนี้เราจะมาในธีมของตรุษจีน แหมแล้วก็แน่นอนครับวันนี้นะครับเราจะมาในธีมของ Christmas กันครับแล้วพลาดกันไม่ได้ในการพูดถึงน้ำหอมในช่วงเทศกาลนี้กันเพราะว่าน้ำหอมในช่วงนี้นะครับก็จะให้ความรู้สึกในเชิงของความสุขมีความอบอุ่นนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าน้ำหอมที่เหมาะสำหรับ Christmas ในปีนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างโดยผมจะมาแนะนำทั้งหมด5ตัวด้วยกันไปดูกันได้เลยครับ และสำหรับตัวแรกนะครับก็คือ By the Fireplace จาก Maison Martin Margiela ครับตัวชื่อของคอลเลคชันเขานะครับใช้ชื่อว่า Replica นะครับซึ่งความหมายของมันเนี่ยก็เป็นเหมือนการจำลองบรรยากาศหรือว่าความรู้สึกนะครับจากการที่เขาดีไซน์น้ำหอมเนี่ยว่ามีประสบการณ์จากที่ไหนมาหรือว่าบรรยากาศอะไรที่เขาอยากจะบันทึกเป็นความทรงจำนะครับโดยตามชื่อเลยนะครับ By the Fireplace เนี่ยก็มีความหมายที่ว่าอยู่ข้างๆเตาผิงใช่ไหมครับตัวนี้ที่ยกขึ้นมาเป็นตัวแรกเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศ Christmas เนี่ยทุกคนก็จะได้ถึงการเฉลิมฉลองการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวใช่ไหมครับอยู่ในบ้านอันแสนอบอุ่นแล้วก็ตรงกลางบ้านเนี่ยก็มีเตาผิงกันซึ่งตัวนี้นะครับก็ให้บรรยากาศที่เหมือนกันกับบรรยากาศภาพตามนั้นเลยครับโดยตัวแนวกลิ่นนะครับก็จะมีตัวโน้ตที่สำคัญอย่างเช่น chestnut นะครับใกล้ความรู้สึกเป็นในเชิง nutty ก็จะมีความเป็นถั่วๆนะครับแล้วก็มีความออกเป็น gourmand นิดนึงรวมไปถึงมีความเป็น woody นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของตัวนี้เลยนะครับก็คือกลิ่นของ burning wood ก็คือคล้ายๆกับเราไม้ไปเผาไฟในเตาผิงใช่ไหมครับให้ความรู้สึกนั้นเลยครับจะมีความ smoke เล็กน้อยทำให้ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าไม่เหมือนกับตัวอื่นเพราะน้ำหอมตัวอื่นนะครับจะใช้ความรู้สึกในเชิงที่เป็นแค่ woody ธรรมดาแต่ตัวนี้พอบวกความเป็น smoke เข้าไปนะครับทำให้บรรยากาศเนี่ยสมบูรณ์แบบมากครับและสำหรับการใช้งานนะครับจริงๆตัวกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบพูดถึงการแต่งตัวได้มากหรือว่าอาจจะไม่ได้เห็นภาพเป็นบุคลิกคนนะครับแต่ว่าอาจจะให้เป็นภาพของบรรยากาศที่มีความสุขอบอุ่นนะครับตามที่บอกเลยครับว่าเมื่อเราเฉลิมฉลองเทศกาล Christmas เนี่ยกับเพื่อนฝูงครอบครัวใช่ไหมครับในบ้านอันแสนอบอุ่นของเรากันแล้วก็อยู่ข้างๆกับเตาผิงที่บรรยากาศอบอุ่นครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะใช้ตัวนี้นะครับก็จะให้ความรู้สึกในเชิง warm แน่นอนครับแล้วก็รู้สึกเป็นคนที่น่ารักเข้าหาง่ายอบอุ่นนะครับกลิ่นนี้เนี่ยให้บรรยากาศของ Christmas Vibe ได้ดีมากเลยครับ และน้ำหอมสำหรับ Christmas Vibe ตัวต่อไปนะครับก็คือ Black Phantom จาก Kilian ครับและสำหรับเมื่อกี้นะครับเรามีพูดถึงบรรยากาศที่เป็นบรรยากาศในบ้านเตาผิงไปแล้วใช่ไหมครับต่อมานะครับเราจะมาเสริมบรรยากาศกันเข้าไปอีกโดยที่กลิ่นของ Black Phantom นะครับก็จะเป็นในกลิ่นที่เป็นคล้ายๆกับโกโก้นะครับก็เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยอยู่ในบ้านอันแสนอบอุ่นใช่ไหมครับกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวข้างๆเตาผิงนะครับแล้วเราก็จิบโกโก้ไปด้วยกัน บรรยากาศนะครับเป็นแบบนั้นเลย ตัวโน้ตของ Black Phantom นะครับที่น่าสนใจเนี่ยเป็น Dark Chocolate นะครับ และก็ต่อมานะครับก็จะมีเรื่องของรัมก็คือเหล้ารัมโดยที่พื้นฐานนะครับ Kilian เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องดื่มเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ดังนั้นนะครับก็จะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ความเก่งนะครับในเรื่องของการทำโน้ตที่เป็นเกี่ยวกับเหล้าแต่ว่าอาจจะไม่ให้ความรู้สึกเป็นแบบว่ามึนเมาขนาดนั้นนะครับมีติดเข้ามาเพื่อให้ความรู้สึกว่าเป็นแนว feel กลุ่มๆสบายๆครับและตัวสุดท้ายนะครับก็คือกาแฟครับหรือว่ากาแฟนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะให้ feel ในเชิง ดูมีความเข้มขึ้น ดูมีความอบอุ่นขึ้นมาแล้วก็มีความ smoke เล็กน้อยนะครับคล้ายๆกับเป็นกลิ่นกาแฟคั่วนะครับดังนั้นถ้าเกิดคนที่จะใช้นะครับก็อาจจะเป็นคนที่ ดู look อาจจะมีความสุขุมนิดนึงมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าด้วยแนวกลิ่นเนี่ยจริงๆก็อาจจะมีความเข้มใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่อายุยังน้อยนะครับก็ยังพอใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เสริมบุคลิกหรือว่าเห็นภาพชัดขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศนะครับให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับแต่ว่าตัวนี้นะครับก็อาจจะต้องระวังนิดนึงครับเพราะในช่วงเปิดเนี่ยจะมีความเป็น dark chocolate แล้วก็เป็น coffee เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันหวานเกินไป หรือว่ามันดูเป็นความเป็น gourmand หรือว่าขนมจนเกินไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอปล่อยเขา dry down นะครับหรือว่าให้เขาทำงานมากขึ้นเนี่ยจะมีความเป็น smoke มากขึ้นจาก sandalwood นะครับซึ่งก็ตามที่บอกเลยครับทำให้ความเข้มขึ้นมาไม่ได้หวานจนเกินไปนะครับดังนั้นตัวกลิ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะใช้นะครับก็อย่าสเปรย์จนมากเกินไปละกันครับเพราะว่าช่วงต้นอาจจะหวานแต่ช่วงหลังนะครับมีความเข้มครับ และสำหรับตัวต่อไปเรามีเตาผิงแล้วใช่ไหมครับโกโก้เราก็มีแล้ว แต่ว่าเรายังขาดขนมกันนะครับ และสำหรับตัวต่อไปนะครับก็คือ Italica Neri Casamorati จาก Xerjoff ครับโดยสำหรับโน้ตของ Italica นะครับตัวแรกเลยก็คืออัลมอนด์ครับก็จะมีความเป็น nutty แห้งๆนะครับบวกกับมีความเป็นนมๆนิดนึง ต่อมานะก็คือนมเลยครับและสุดท้ายครับก็คือ saffron หรือว่าหญ้าฝรั่นโดยโน้ตหญ้าฝรั่นนะครับก็เป็นโน้ต spice ที่น่าสนใจ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยพบในน้ำหอมนะครับเพราะว่าเป็นโน้ตที่มีราคาแพงนะครับถ้าจะพบได้เนี่ยก็จะมาจากน้ำหอมที่เป็น niche หรือว่าน้ำหอมที่มีราคาสูงครับ ในแนวกลิ่นของ Italica นะครับจากที่เท้าความเลยครับว่ากลิ่นของมันเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนนะครับก็เป็นขนมหวาน อาจจะเป็นขนมอบนะครับในช่วงของเทศกาล Christmas โดยตัวแนวกลิ่นเนี่ยนะครับก็จะมีความเป็นขนมมากๆ แล้วก็มีความเจือด้วยอัลมอนด์ใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นความรู้สึกเป็นนมเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับว่าเหมือนเราจุ่มคุกกี้อัลมอนด์นะครับลงไปในนมอีกทีหนึ่งบรรยากาศเป็นแบบนั้นเลยครับและสุดท้ายการใช้งานนะครับเนื่องจากเป็นแนวgourmand หรือว่าขนมใช่ไหมครับแล้วตัวนี้เนี่ยมีความเป็นขนมขนมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าคนที่ชอบแนวgourmand เนี่ยจะสนใจแต่ต้องระวังในการสเปรย์นะครับเพราะว่าถ้าสเปรย์มากเกินไปเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามึนแน่นอนหรือว่าหวานแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะฉีดใช้งานจริงก็อาจจะแค่อยู่ที่ประมาณ 2-3 สเปรย์นะครับไม่เกินนี้หลายๆคนนะครับก็ให้คำนิยามว่าคนที่ฉีดกลิ่นนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าน่าอร่อยหรือว่ารู้สึกว่าหอมเย้ายวนนะครับรู้สึกว่าน่ากัดน่าขบนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับลองดูได้นะครับว่าเป็นแนวขนมที่เรียกว่าเป็น top ของทางฝั่งgourmand ได้เลยครับโดยที่หน้าตาของ Italica นะครับก็จะเห็นนะครับว่าตัวฝาขวดเนี่ยก็จะเป็นสีทองแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ที่น่าสนใจที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับก็จะมี เป็นพู่นะครับ แล้วก็จะมีตราของ Casa Moratti นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว tag ด้านหน้านะครับของ Italica เนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือเป็นเหมือน tag ป้ายสีทองนะครับ ตัว Italica จริงๆแล้วเนี่ยมี 2 editions นะครับ จริงๆ ครั้งแรกเนี่ยปล่อยมาตั้งแต่ในปี 2016 แล้วก็อาจจะด้วยความที่ปล่อยมาครั้งแรกเนี่ยกลิ่นก็จะมีความ intense แล้วก็เข้มข้นครับ ตอนหลังเนี่ยเขามีการ reformulate นะครับ ก็มีการปรับสูตรในปี 2021 ก็คือปีที่แล้วนะครับดังนั้นตัวกลิ่นเนี่ยจะมีความเบาลง soft ลงนะครับ อาจจะใช้ง่ายขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปลองทั้ง2 versions ได้นะครับว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน โดยที่ใน line Casamorati นะครับก็มีหลายตัวด้วยกัน ถ้าเกิดใครสนใจอยากดูกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์กันนะครับว่าเอ๊ะตัว line Casamorati เนี่ยมีกี่ตัวกัน แล้วก็น่าสนใจแบบไหนกันบ้างนะครับ อย่าลืมกันนะครับ ถ้าอยากดูคอมเมนต์กันครับ และสำหรับตัวต่อไปนะครับก็คือ Black Orchid จาก Tom Ford ครับที่เลือกมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เรามีพูดถึงบรรยากาศแล้วใช่ไหมครับว่ามีเตาผิงนะครับมีโกโก้อุ่นๆ มีขนมคุกกี้ทานกันแล้วนะครับเทศกาล Christmas นะครับถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยคิดว่าทุกคนนะครับก็น่าจะรอคอยสิ่งนี้เหมือนกันก็คือของขวัญใช่ไหมครับไม่ว่าเราจะเป็นการให้ของขวัญผู้อื่นนะครับหรือว่าตัวเราเองเนี่ยก็ได้รับของขวัญเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับบรรยากาศอันหอมหวานที่เรารอคอยจะได้รับของขวัญกันครับและสำหรับกลิ่นของ Black Orchid นะครับกลิ่นหลักเนี่ยก็จะเป็น warm spicy ครับก็จะมีความรู้สึกให้ความอบอุ่น แล้วก็มีความเป็นเครื่องเทศครับแต่ว่าถัดมาเนี่ยก็จะมีความเป็นกึ่งๆ gourmand แล้วก็มีความเป็น floral เล็กน้อยนะครับโดยตัวโน้ตที่น่าสนใจนะครับก็จะมี patchouli หรือว่าพิมเสนนั่นเองครับตัวพิมเสนนะครับก็หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมาอยู่ในนี้เนี่ยจะเข้ากันหรือเปล่าแต่จริงๆพิมเสนเป็นโน้ตที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา blend ดีๆเนี่ยสามารถให้แนวกลิ่นที่หลากหลายกันได้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นแนว gourmand ก็ได้แนว floral ก็ได้นะครับแนว spice ก็ได้หรือแนว green ยังสามารถทำได้ด้วยครับและสำหรับโน้ตต่อไปนะครับก็คือ orchid ครับก็คือกล้วยไม้นั่นเอง ในกลิ่นของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับกล้วยไม้แบบบ้านเรานะครับแต่ว่าเป็นการตีความกล้วยไม้ในเชิงที่ว่าเหมือนเราไปบีบดอกกล้วยไม้ครับแล้วก็ได้น้ำมันออกมา ตัวน้ำของดอกกล้วยไม้นะครับก็จะมีความเป็น floral เล็กน้อยแล้วก็มีความแบบเหมือนนมๆนะครับทำให้ตัวกลิ่นนะครับมีลักษณะที่ออกมาเชิงนมนิดนึงเป็น milky นิดนึงนะครับแต่ไม่ได้หนักหรือว่าไม่รู้สึกว่าดูเป็นเด็กขนาดนั้นนะครับและสุดท้ายครับแนวกลิ่นของ Black Orchid นะครับถ้าเกิดใช้งานเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับกลิ่นในเชิงผู้หญิงมากกว่ามีความเป็น feminine นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ดูเด็ก แต่ว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่ดูมีอายุนิดนึงหรือว่าอาจจะต้องดูภูมิฐานนะครับถ้าพูดถึงอายุหรือว่าช่วงวัยเนี่ยอาจจะต้องสัก 25 ขึ้นไปครับ คือไม่ใช่เด็กมัธยมหรือว่าเป็นวัยมหาลัยนะครับ ต้องเป็นผู้ใหญ่มากกว่านั้นครับ ตามที่บอกเลยนะครับว่าเปรียบเสมือนกับบรรยากาศตอนที่เรารอของขวัญใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่เรารอคอย แล้วก็อาจจะมีความหอมหวนของบรรยากาศนะครับที่เรารู้สึกว่าเรากำลังตื่นเต้นที่จะได้รับของขวัญ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์บรรยากาศตอนนั้นได้ดีเลยครับ และสำหรับ Black Orchid นะครับจะอยู่ใน Original Line ของ Tom Ford นะครับ จริงๆ Tom Ford เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เป็นดีไซเนอร์นะครับ แต่ว่าทำน้ำหอมเนี่ยได้ดีมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับไปลองดูได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่น้ำหอมของ Tom Ford เนี่ยจะอยู่ใน private blend ก็จะเป็นลักษณะของกลิ่นที่พิเศษเฉพาะนะครับของ Tom Ford เอง แต่ว่ากลิ่นของ Original Line เนี่ยคนก็อาจจะมักมองข้ามนะครับว่าเอ๊ะไม่ได้แบบสู้เท่ากับ private ได้หรือเปล่า แต่ว่าจะแนะนำเลยนะครับว่ากลิ่น Original เนี่ยดีมากๆเลยครับ และสำหรับ Christmas Vibe ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Baccarat Rouge 540 Extrait จาก MFK ครับ โดยกลิ่นนี้นะครับที่เลือกมาเนี่ยก็จากที่เราร้อยเรียงเรื่องราวกันใช่ไหมครับ กลิ่นนี้ก็เปรียบเสมือนกับบรรยากาศแห่งความสุขนะครับที่เราอยากจะบันทึกเป็นความทรงจำไว้นานแสนนานครับ เพราะว่าตัวกลิ่นนี้นะครับตามชื่อเลยครับว่าเป็น Extrait ใช่ไหมครับก็จะมีความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยสูง แล้วก็ตัวกลิ่นเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการใช้งานนะครับติดทนนาน และสำหรับโน้ตที่น่าสนใจของตัวนี้นะครับก็จะมี saffron ครับก็คือหญ้าฝรั่นเหมือนเดิม ต่อมานะครับก็จะมี ambergris ambergris หรือว่าอัมพันทะเลเนี่ยก็จะให้แนวกลิ่นที่เป็นเชิงฟุ้งกระจายนะครับมีความคล้ายๆกับความคาวของทะเลเบาๆนะครับโดยที่เป็น Extrait นะครับก็จะทำให้ตัวแนวกลิ่นนะครับอยู่นานมากๆ ตัว Extrait เนี่ยระยะในการติดทนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราฉีดใส่เสื้อผ้าใช่ไหมครับแล้วเราไม่ซักเนี่ยจริงๆอาจจะได้ถึง 1-2 สัปดาห์เลยนะครับโดยที่ถ้าเรากลับไปลองดมเนี่ยก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับโดยแนวกลิ่นหลักนะครับก็จะเป็น amber หรือว่าอัมพันนะครับอัมพันที่เป็นยางไม้ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นยางคล้ายๆกับ ถุงมือหมอฟัน หลายๆคนก็มีพูดถึงนะครับว่าแนวกลิ่นเนี่ยคล้ายๆกับแบบนั้นเลย คือมีกลิ่นแบบว่าออกแนวยางๆหวานๆนะครับ และบรรยากาศนะครับก็เนื่องจากตัวแนวกลิ่นนี้มีความติดทนใช่ไหมครับ ก็เปรียบเสมือนกับความทรงจำของช่วง Christmas นะครับที่เราอยากจะบันทึกความทรงจำไว้กับตัวเราให้อยู่นานเท่านานนะครับ โดยแนวกลิ่นของมันเนี่ยก็จะให้บรรยากาศที่ดูมีความสุข ดูมีความสดใสนะครับตามสีขวดเลยนะครับเป็นสีแดงที่ดู vibrant หรือว่ามีความสดชื่นหรือว่ามีชีวิตชีวานะครับและสำหรับการใช้งานนะครับก็คิดว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับตัวแนวกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่หอมหวานนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายครับดังนั้นเนี่ยคิดว่าไม่ได้มีเรื่องของขอบเขตหรือว่าข้อจำกัดใดๆในการใช้งานนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้งานได้ครับโดยแบรนด์ MFK นะครับก็เป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศส ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักแบรนด์ MFK นะครับมาจาก Baccarat Rouge 540 กันใช่ไหมครับแต่ว่าตัว Extrait เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเข้มข้นเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะแบบบางทีที่เราใช้ EDP อยู่แล้วเนี่ยถ้าข้ามมาใช้ Extrait เนี่ยมันจะมีความต่างที่คุ้มค่าไหม ต้องบอกเลยนะครับว่าคนละอารมณ์กันเลย ตัว EDP นะครับจะมีความหอมหวานที่ฟุ้งกระจายกว่ามากนะครับแต่ Extrait เนี่ยจะมีความ นิ่งหรือว่ามีความสุขุมเนี่ยมากกว่า ถามว่ามีความหวานไหมมีนะครับแต่ไม่เท่ากับตัว EDP ครับดังนั้นบรรยากาศเนี่ยครับอาจจะให้ความรู้สึกในเชิงนิ่งมากขึ้น ดูสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่า EDP เนี่ยมีความหวานฟุ้งกระจายกันจนเกินไป ตัวนี้นะครับตอบโจทย์เลยครับ และสำหรับเทศกาล Christmas ในปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้เวลากับคนที่เรารักนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าเหมือนเจ้าของช่องนะครับที่ทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มออดแอดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสุขภาพสำคัญที่สุดครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Merry Christmas ครับ